สวัสดีค่ะ ครัวครูทิพย์วันนี้ขอนำเสนอเมนู ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ เมนูง่ายๆ แต่อุดมไปด้วยคุณค่าของผักต่างๆ สีสันชวนน่ารับประทาน เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะ วุ้นเส้นปริมาณ ห้าร้อย กรัม ไข่ไก่ สาม ฟอง แครอทหั่นจำนวนหนึ่งหัว กระหล่ำปีหั่นจำนวนหนึ่งหัว เห็ดหูหนูประมาณสองขีด หอมหัวใหญ่หั่นจำนวนหนึ่งหัว มะเขือเทศผ่าเอาไส้ออกจำนวนสองผล ขึ้นช่ายหั่น ต้นหอมหั่นประมาณสี่ต้น กระเทียมซอยประมาณสิบกลีบ น้ำตาลมะพร้าวประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่นประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันพืชสำหรับผัดสามช้อนโต๊ะค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมน้ำมันพืชสำหรับผัดกันนะคะ ใช้ไฟระดับกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปผัดค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปค่ะ เมื่อไข่เซ็ตตัวดีแล้ว ให้เกลี่ยออกไปข้างๆนะคะ จากนั้นใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้วุ้นเส้นและไข่ของเราเข้ากันนะคะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ซึ่งการผัดของเราจะใช้ไฟระดับกลางนะคะ ผัดจนกระทั่งวุ้นเส้นของเรามีลักษณะเป็นเส้นใสนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ เติมแครอทลงไป ตามด้วยกระหล่ำปี ผัดให้กระหล่ำปีของเรายุบลงไปนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันอีกครั้ง ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ มะเขือเทศ ขึ้นช่าย และสุดท้ายต้นหอมนะคะ ผัดจนกระทั่งทุกอย่างสุกดี เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเมนูผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ของเรา เป็นเมนูที่เน้นผัก สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับประทานอาหารนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ